สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยียังอยู่ต่อที่ผังงานนะคะ flowchart นะคะ ที่พูดไปบอกว่า flowchart และผังงานของเรานะคะมันจะเป็น สื่อ ที่ทำให้เข้าใจกันนะคะ มันจะตรงกันเลยว่าความหมายมันเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าหลักการออกแบบและการเขียนโปรแกรมเนี่ยเพื่อแก้ปัญหานะใช้ผังงานสัญลักษณ์แบบไหนบ้างใช่ไหมคะ start เริ่มต้น end end กับ start อันเดียวกันนะคะสี่เหลี่ยมมนๆเนาะแล้วก็มีการนำเข้าข้อมูล การปฏิบัติงาน การตัดสินใจ ทิศทาง ประโยชน์ ประโยชน์ก็คือช่วยลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ช่วยตรวจสอบของข้อผิดพลาดนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้อื่นสามารถมาศึกษาของการทำงานของโปรแกรมของเราได้นะคะ แก้ไขโปรแกรมก็ได้ง่ายขึ้นนะคะนี่อันนี้ตัวอย่างนะคะนักเรียน วันนี้ครูจะเอาสัญลักษณ์แต่ละตัวอย่างมาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการบวกเนาะ การคูณนะคะ เริ่มต้นนะ read A read B ก็คือนำค่าของ A B เข้ามานะคะ หาผลรวมของ C C จะเท่ากับ A บวก B เนาะ display C แล้วก็ stop นะคะ ก็คือโชว์ผลว่า C มันได้ค่าเท่าไหร่นะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผลคูณนะคะ start นะคะ เริ่มต้นนะ get x y นะคะ นำค่าของ x กับ y เข้ามานะคะ multiple ก็จะเท่ากับ x คูณ y นะคะ แล้วก็ print print ผลคูณนะคะว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ก็จะจบเนาะ ต่อมาจะเป็นการนำค่าเข้ามานะคะ คือแต่อันนี้จะเป็นแบบ fix มาเลยว่า A จะเท่ากับ สิบ B จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ C จะเท่ากับ A อ่า C ก็เท่ากับ A A จะเท่ากับ B B จะเท่ากับ C แล้วก็ stop สรุปเนี่ยหยุดใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น กระบวนการต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างผลงานของผังงานนะคะ คราวหน้าเดี๋ยวครูจะเอาผังงานตัวอย่างแต่ละแบบมาให้ดูอีกนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ